หลายๆปีที่ผ่านมาเราน่าจะเป็นคนหนึ่งที่เฝ้ามองชีวิตของหลายๆคนที่ประสบความสำเร็จ และได้แต่เฝ้ารอ รอให้วันนั้นของเรามาถึงบ้าง ภาพของชีวิตความฝันที่เราอยากมี ภาพความสำเร็จที่วาดไว้ตั้งแต่วัยเด็ก ยิ่งโต ภาพเหล่านั้นก็ยิ่งมัวและห่างออกไปไกลขึ้นเรื่อยๆ โลกของความเป็นจริงเนี่ยบางทีมันไม่ได้เหมือนกับที่เราคิดไว้จนตัวเราในตอนเนี้ย ได้แต่ตั้งคำถามกับตัวเอง ว่าแล้วมันจะมีวันนั้นไหมนะ วันที่ภาพในความฝันของเรา จะเป็นจริงขึ้นมาได้ ปีนี้เป็นปีที่เราเห็นคนรอบตัวประสบความสำเร็จเยอะมากๆเลย ในอายุที่เข้าใกล้เลข3ขึ้นมาทุกที เพื่อนสนิทหลายๆคนก็เริ่มมีธุรกิจของตัวเอง เริ่มขยับขยายแล้วก็ทำรายได้แบบมหาศาลจนสามารถไปเที่ยวต่างประเทศได้ปีละหลายๆครั้ง สามารถกินข้าวมื้อแพงๆได้แบบไม่ต้องเครียดว่ามันจะกระทบอะไรอย่างอื่นในชีวิตไหม จริงๆมันก็มีหลายๆครั้งแหละที่เราคุยกับเพื่อนแล้วก็เกิดไอเดียมากมายว่าอยากจะทำอะไรเป็นของตัวเองบ้าง แต่ว่าก็ไม่รู้ทำไมมันไม่เคยเกิดขึ้นสักทีเลย พอกลับมามองตัวเองดีๆแล้วอะ มันก็อดที่จะเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นไม่ได้ รู้สึกกดดัน ผิดหวังในตัวเอง ทำไมเราถึงไม่เริ่มให้เร็วกว่านี้นะ ทำไมเราถึงคิดแบบเพื่อนไม่ได้ ทำไมเราไม่มีแรงผลักดันในตัวเองพอที่จะขยันให้ได้เท่ากับคนอื่นๆเขา และคำถามที่ใหญ่ที่สุด ทำไมเราถึงไม่ประสบความสำเร็จสักที แต่เอาจริงๆนะ ความสำเร็จสำหรับเราเนี่ย ตอนเนี้ย หน้าตาเป็นยังไงเรายังไม่รู้เลย เรามักจะให้เหตุผลกับตัวเองว่าเรายังไม่พร้อม เราอยากรอให้ชีวิตมันมั่นคงกว่านี้ก่อนค่อยเริ่มอะไรสักอย่าง กลัวว่าถ้าเริ่มแล้วมันไม่ดีอ่ะ จะถูกคนอื่นดูถูก ว่าเราเป็นคนที่ล้มเหลว เป็นคนที่ไม่เก่ง แล้วก็กลัวตัวเองจะรับไม่ได้เมื่อได้ยินคำพูดแบบนั้น ทั้งที่จริงๆแล้วอ่ะ เราก็ยังไม่ทันได้เริ่มต้นทำตามความฝันอย่างจริงจังเลยด้วยซ้ำ เราเคยอ่านหนังสือเล่มหนึ่ง เขาพูดไว้ประมาณว่าความตายเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์กลัวที่สุดหรอก แต่เป็นความกลัวที่จะใช้ชีวิตตามที่ใจอยากมากกว่า กล้าที่จะเป็นตัวเองอย่างแท้จริง กล้าที่จะตัดสินใจตามเสียงในเบื้องลึกของจิตใจ เลือกสิ่งที่ดีต่อตัวเอง แม้ว่าณช่วงเวลานั้นอ่ะ มันอาจจะฟังดูไม่สมเหตุสมผลหรือว่าเสี่ยงเกินไปสำหรับคนอื่นก็ตาม การเป็นตัวเองนี่แหละเป็นความกลัวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์ เราทุกคนนะเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตโดยการพยายามทำตามความคาดหวังของคนอื่น ความพอใจของคนอื่น หรือว่าบางทีบรรทัดฐานของสังคมโดยที่เราไม่รู้ตัว เราเริ่มเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอยู่ด้วยมุมมองของคนอื่น เพียงเพราะว่าเรากลัว ที่จะไม่เป็นที่ยอมรับ หรือว่ากลัวที่จะดีไม่พอสำหรับโลกใบนี้ ทั้งที่จริงๆแล้วอะ เป้าหมายที่แท้จริงในชีวิตของมนุษย์ทุกคนอะ ควรจะเป็นสิ่งที่แสนเรียบง่าย อย่างการมีความสุขในชีวิตอันแสนสั้นนี้หรือเปล่า ทุกคนลองคิดดูนะว่า เราให้คุณค่ากับอะไรในชีวิต เรายึดมั่นกับสิ่งไหน มองตัวเองยังไง หรือหลอกตัวเองว่าอะไรบ้าง เราตัดสินใจแล้ว ว่าปีนี้ เราจะไม่รอที่จะใช้ชีวิตอีก ก่อนหน้านี้เหมือนเราใช้ชีวิตอยู่ในความกลัว จมอยู่กับความคิดในหัวตัวเองจนไม่ค่อยได้ออกมาใช้ชีวิตในโลกแห่งความเป็นจริงสักเท่าไหร่ เราแต่ตั้งกำแพงให้ตัวเองทำให้ไม่ได้ทำหลายๆอย่างที่จริงๆเราอยากจะให้เกิดขึ้น แล้วมันคงจะน่าเสียดายแหละถ้าเราใช้ชีวิตเนี้ยโดยไม่อนุญาตให้ตัวเองได้ลองสิ่งใหม่ๆ ได้ล้มเหลวได้เรียนรู้ ได้แก้ปัญหาเติบโตแล้วก็ก้าวไปใกล้ความฝันของเราได้มากขึ้น จริงๆการยอมรับความผิดพลาดในตัวเราเนี่ยคงเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเหมือนกันนะ ความผิดพลาดอ่ะมันอาจจะไม่ใช่ความล้มเหลวในชีวิต แต่ว่าอาจจะเป็นสีสันก็ได้ มันอาจจะเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้เรียนรู้ที่จะแก้ปัญหาให้เก่งขึ้น เติบโตได้มากขึ้น ถ้าปีที่แล้วเราจัดการกับบางเรื่องได้ไม่ดีเท่าไหร่ เช่นการเงิน <laughs> ปีนี้เราอาจจะวางแผนอ่านหนังสือหรือว่าปรึกษาคนที่เก่งๆ เพื่อที่เราจะได้ทำมันได้ดีกว่าเดิม ปีนี้เป็นปีที่พิมวาอยากที่จะค้นหาคำตอบให้ตัวเองมากขึ้น อยากใช้ชีวิตที่มีทิศทางที่เราเลือกเองมากขึ้น เราไม่อยากเสียเวลาไล่ล่าสิ่งที่ไม่ใช่ตัวเองอีกต่อไปแล้ว แล้วก็อยากเริ่มที่จะใช้ชีวิตในแบบที่มีความสุขมากขึ้น ในปีใหม่เนี้ย พิมวาขออวยพรให้ทุกคนได้ใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการ แต่ไม่เคยมีความกล้าที่จะเปลี่ยน ค่อยๆปรับทีละเล็กทีละน้อย เพื่อที่จะค้นหาตัวเองในแบบที่เราอยากที่จะเป็นจริงๆ ปีนี้ มาเริ่มใหม่ไปด้วยกันนะ
You'll be alright. Just listen to what feels right. Oh, you'll be just fine. Go for what you Dream on. Oh.